เปรียบเทียบฟังก์ชันหน้าจอ 2 รุ่นจาก 2 แบรนด์ ALPINE และ SONY ในงบประมาณที่เท่ากันแบบนี้มีอะไรแตกต่างกันบ้าง ติดตามชมกันได้เลยครับ Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก P.ONE Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับ 2 เครื่องเสียงรถยนต์แบรนด์ใหญ่เลยนะครับ ทั้ง ALPINE แล้วก็ SONY นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามี 2 เครื่องเล่นนะครับ ที่เรียกได้ว่ามีฟังก์ชันการใช้งานที่ใกล้เคียงกันมากๆ ฟังก์ชันที่หลาย ๆ คนต้องการเลยนะครับ ก็คือตัว Apple CarPlay ที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ในระบบ iOS เพื่อทำการนำทางและฟังเพลง แต่ถ้าใครใช้โทรศัพท์ในระบบ Android เนี่ย ก็ต้องใช้ระบบของ Android Auto นั่นเองครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวเครื่องเล่น 2 โมเดลจากทั้ง 2 แบรนด์นี้นะครับ สามารถตอบสนองความต้องการนี้ได้ดีมาก ๆ เลยแหละครับ และทั้ง 2 ตัวนี้เองเนี่ยยังมีราคาที่ใกล้เคียงกันหรือว่าเทียบจริงๆเนี่ยคือเป๊ะๆเลยนะครับ ราคาเนี่ยเท่ากันเป๊ะเลย วันนี้เนี่ยเราอยู่กับตัว SONY นะครับ XAV-AX3200 ในหน้าจอขนาด 7 นิ้ว 2 ดินแบบนี้ และกับตัว ALPINE ในปี 2024 รุ่นใหม่ iLX-W670E ในตัวนี้ก็เป็นหน้าจอ 7 นิ้ว 2 ดินด้วยเช่นกันนะครับ เนื่องจากว่า 2 ตัวนี้เนี่ยราคาเท่ากันจึงเกิดคำถามที่ว่า แล้วมันต่างกันยังไง จริงๆ มันมีหลาย ๆ อย่างนะครับที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่าง ๆ และคุณสมบัติบางอย่างที่แตกต่างกันนะครับ ใครอยากจะรับชมการใช้งานตัว SONY XAV-AX3200 แบบเต็ม ๆ เนี่ย กดที่ปุ่มตัว i มุมบนขวานะครับ เพื่อรับชมการใช้งานแบบเต็ม ๆ ได้ หรือว่าใครนะครับอยากจะรับชมการใช้งานตัว ALPINE รุ่นใหม่ iLX-W670E ตัวนี้นะครับ เราเพิ่งปล่อยคลิปไปได้ไม่ถึงสัปดาห์นะครับ หรือว่าสัปดาห์ที่แล้วนี่เอง ก็กดที่ปุ่มตัว i มุมบนขวาเพื่อรับชมการใช้งานแบบเต็ม ๆ ได้ด้วยเช่นกันเลยแหละครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับว่าสำหรับทั้ง 2 ตัวนี้ 2 แบรนด์นี้นะครับ ในเครื่องเล่นรุ่นนี้เนี่ยมีอะไรที่เหมือนกันบ้าง และมีความแตกต่างกันยังไงกันบ้างนะครับ ติดตามชมกันได้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยก็เปลี่ยนเสื้อเป็น SONY เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ความเหมือนของ ALPINE และ SONY ใน 2 รุ่นนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับ ในฟังก์ชันเบื้องต้นนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยทำมาเพื่อให้การใช้งานฟังเพลงและการนำทางเนี่ยสะดวกสบายยิ่งขึ้น ทั้ง 2 รุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ผ่านสายได้ครับ โดยมาพร้อมกับ USB ทั้งหมด 1 ชุด และหน้าจอขนาด 7 นิ้ว ติดตั้งได้กับรถหลากหลายรุ่นเลยแหละครับ ครับผมส่วนสำหรับในสิ่งที่แตกต่างกันนะครับ ระหว่าง SONY แล้วก็ตัว ALPINE 7 นิ้วทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ สิ่งแรกเลยเนี่ย ALPINE ตัวนี้นะครับ เป็นโมเดลในปี 2024 ส่วน SONY ในตัว XAV-AX3200 ตัวนี้นะครับ เป็นโมเดลในปี 2022 สำหรับตัว SONY ตัวนี้นะครับ มากับหน้าจอขนาด 6.95 นิ้ว และ ALPINE ในตัวนี้นะครับ เป็นหน้าจอขนาด 6.75 นิ้วนั่นเองครับ และในตัว ALPINE ตัวนี้นะครับ การตั้งค่าเสียงเนี่ยถือว่าละเอียดมากๆ เป็น Equalizer นะครับ ทั้งหมด 13 แบรนด์ มีการตั้งค่า Time Alignment หรือว่า Time Correction นะครับ เพื่อเซตค่าเวทีเสียง มาพร้อมกับกำลังขับขนาด 50 วัตต์คูณ 4 ส่วนสำหรับตัว SONY นะครับ ก็มาพร้อมกับการตั้งค่าเสียง Equalizer 10 แบรนด์ ซึ่งน้อยกว่าตัว ALPINE นะครับ ไม่มีการตั้งค่า Time Alignment กับกำลังขับ 55 วัตต์คูณ 4 ซึ่งมากกว่าตัว ALPINE ครับ ส่วนฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ SONY ตัวนี้เนี่ยยังมีการใช้งานในส่วนของตัว Web Link ซึ่ง Web Link เนี่ยสามารถดู YouTube นะครับ แล้วก็ยังสามารถสะท้อนหน้าจอจากโทรศัพท์มือถือขึ้นไปบนหน้าจอ SONY ได้ แต่ก็ต้องเสียบสายตลอดเวลา และเปิดหน้าจอเชื่อมต่อแอป Web Link ตลอดเวลาด้วยสำหรับตัว SONY นะครับ ในส่วนของตัว ALPINE เนี่ยไม่มี Web Link นะครับ และสำหรับสัญญาณ in นะครับ ในตัว ALPINE เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวช่อง AUX in นะครับ ส่วนตัว SONY เนี่ยจะเป็นช่อง AV in ซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ยสามารถรับสัญญาณภาพแล้วก็เสียงจากภายนอกมาแสดงที่หน้าจอได้ แค่ว่าแตกต่างกันจากตัว AV in แล้วก็ตัว AUX in ที่ทั้งสองตัวนี้ใช้เรียกนั่นเองครับ ในส่วนสัญญาณ in เนี่ยมีทั้งคู่เลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของสัญญาณ out เพื่อนำภาพจากตัวหน้าจอไปแสดงบนทีวีเพดาน ทีวีหัวหมอนเนี่ย SONY ไม่มีสัญญาณ out นะครับ แต่ในตัว ALPINE เนี่ยมีช่อง AV out นะครับ เพื่อนำภาพจากตัวหน้าจอ ALPINE 670 ตัวนี้ ไปที่ทีวีเพดาน หรือว่าตัวทีวีหัวหมอนนั่นเองครับ มาถึงใน 2 ส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ ในส่วนของตัว body เลยครับ ALPINE และ SONY ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยเป็นหน้าจอในขนาดที่เราเรียกเป็นมาตรฐานก็คือ 7 นิ้วแบบ 2 DIN นะครับ ในส่วนของซ็อกเก็ตในการติดตั้งเนี่ย SONY จะเป็น 1 DIN นะครับแบบยาวๆ ในลักษณะแบบภาพ insert เลย ส่วนของตัว ALPINE นะครับจะเป็นแบบ 2 DIN แบบเต็มๆเลยนะครับ แต่ก็เป็นขนาดที่แคบมากกว่าตัว SONY นั่นเอง และที่สำคัญเลยนะครับสำหรับตัว SONY เนี่ยจะมีรีโมทมาให้ แต่ ALPINE ไม่มีรีโมทมาให้ในรุ่นใหม่ตัวนี้ครับ และนั่นก็คือความเหมือนและก็ความแตกต่างกันนะครับ ระหว่าง 2 รุ่นจาก 2 แบรนด์นะครับ ในราคาที่เท่ากันในงบประมาณที่เท่ากันแบบนี้ ในรุ่น SONY XAV-AX 3200 และ ALPINE รุ่นใหม่ iLX-W670E มันก็มีบางอย่างนะครับที่บางแบรนด์มี ใน SONY อาจจะมีในส่วนของตัว Web Link นะครับ ALPINE อาจจะมีในส่วนของตัว Time Alignment และยังมีหลาย ๆ ฟังก์ชันและหลาย ๆ คุณสมบัตินะครับที่แตกต่างกัน ทุกท่านลองพิจารณากันดูนะครับ ซึ่งสำหรับเครื่องเสียงรถยนต์จากแบรนด์ SONY และเครื่องเสียงรถยนต์จากแบรนด์ ALPINE จัดจำหน่ายแล้วที่ P.ONE Car Audio 12 สาขาทั่วประเทศเลยนะครับ ใครสนใจ โทรมาหาเราได้ที่เบอร์ 02-932-3485 ครับ 084-524-4433 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ www.carpromarket.com หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานติดตั้ง เกี่ยวกับคุณสมบัติของเครื่องเสียงรถยนต์ในแต่ละแบรนด์ หรือว่าแต่ละรุ่นนะครับ ได้ที่ ID Line @SIPONE และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบวิดีโอในชุดนี้นะครับ หรือว่าชื่นชอบการที่ผมเนี่ยเอาเครื่องเสียง หรือว่าหน้าจอหลาย ๆ แบรนด์นะครับมาลองเปรียบเทียบฟังก์ชันและอธิบายให้ฟังแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับไปที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ จากทางเรา P1 Car Audio และสำหรับใครนะครับ อยากจะดูการใช้งานทั้ง 2 รุ่นนี้แบบเต็ม ๆ กดที่ปุ่มตัว i ด้านบนขวา และไปรับชมการใช้งานแบบละเอียดของ ALPINE และ SONY กันได้เลย วันนี้ผมแมทธิวขอตัวลาไปก่อนกับเครื่องเสียงรถยนต์จากแบรนด์ชั้นนำทั้ง 2 แบรนด์ ALPINE และ SONY ในรุ่น 7 นิ้วในราคาที่เท่ากันแบบนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ